เอาละครับมาต่อกันให้จบๆเลยดีกว่า ไป หาว่ากันเหมือนเดิมทำได้ดีหาย บน โอเค โอเคโอเคโอเค เออไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวบิส มันก็รีบไปสิ โอ้โหไม่ต้องเคาะไม่ต้องเคาะครับไม่ต้องเคาะ เก็บนาฬิกาแล้วแล้วก็ลง เดินต่อไปเดินต่อไปอุ้ยอุ้ยประตูเปิดแล้ว ย่องไปย่องไปลงอุ้ย ไฟช็อต เดี๋ยวไปหน้าดีกว่า ชีวิตเราต้องเดินต่อไปข้างหน้า เดินต่อไป โอ้โหเดี๋ยวไม่ต้องร้อง มีเสียงนกร้องด้วย โอเค เดินกันต่อไป เดินกันต่อไป เฮ้ เจอบ้านไหมหนอ เสียงอะไร โอ้ยแย่ เราไม่ดู ฟอร์มได้ โอเคโอเค เนี่ยเจอเจอเจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้ว โอเคเจอบ้านแล้ว เนี่ย โอ้โห เกิด เกิดจะท้ายบ้านเลย ไม่หลับ ทำไมจึงไม่หลับจ้า หลับตาหลับตาหลับตา นั่นนาฬิกาแจ๋ว อืม ตกแต่งบ้านเนี่ยตรงห้องนี้โล่งมากเลย หลับตาหลับตาหลับตา หลับตาหลับตาละ กองใบไม้ อุ๊ย โอ้โห ข้างบนข้างบน นี่ไหนมาเกิดข้างบน หลับตาหลับตา วินาฬิกาเจอนาฬิกา สอบตรงนี้แหละ เป็นนาฬิกา สามนาฬิกา เราเจอไปทั่วบ้านเอ้ยโอ้โหโอ้โห มันมีดัก มันมีดัก มีการดัก มันมีการดักด้วย โอ้โห ปั๊มฉลาดด้วยนะ ฮะมันตาย แหมมีฉลาดด้วยไปดักข้างล่างแล้วไปดักข้างหน้า โอเคโอเค โอเคโอเค เฮ้ย ทำไมไฟห้องนอนเราดับ หลับตาหลับตา ขอเป็น กองใบไม้เหมือนเดิม เออเอ็นซิ ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมาก หลับตาหลับตาหลับตา เออไม่ต้องพูด ก็ไปมาอีกแล้ว ศิลปะ ใครมาวาดรูปอะไร เออไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องพูดมาก คิวเรามีสปอนแก้วเดิม โอ้ปิดประตูหน้าด้วย ปิดประตูหน้าด้วย คงไม่มารอบนะ
Stay where
โอเคโอเคไม่ ไม่เปิดกูไม่เปิด กูลงข้างล่างแหละ ไม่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 ได้เส้น ไม่ไม่หมดเลย ไม่หมดเลย เออไม่ต้องเรียก นี่แค่บ้านหลังแรก มาแล้ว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 มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ถีบไปไหมพวกถีบไปไหมพวกถีบไปไหม ถีบไปไหมถีบไปไหม เปิดได้นะ เปิดได้ โอ้ดวงตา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  โอเคดวงตาดวงตา ดวงตาดวงตา ผมอยู่ข้างล่างแล้วนะ ทำห้องไฟห้องไฟเสียอีก ถ้าอยู่ห้องนู้น ขึ้นบนดีกว่า โอ้ย โอ้ย ใช่มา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  มันมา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  เอ้ยโอ้โหมันมีดักมีดักมันมีดัก มันมีดัก เออ มันมีดัก นี่แค่บ้านหลังแรกนะเนี่ย โอเค คาอยู่โอ้บนสุดเลยเหรอ เนี่ยเปิดก่อนเพื่อเป็นทางผ่านของเรา ไม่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 ต้องบ่นมาก เย่ ออกไปข้างนอก เดินต่อเดินกันต่อไป เดินกันต่อไป โอ้เจอบ้านแล้วเออเจอบ้านใหม่ คนจะดีใจไหมเนี่ย ควรจะดีใจไหมเนี่ยเจอบ้านใหม่เนี่ย โหเกิดท้ายบ้านอีกแล้ว เออ wake up เป็นตรงเอฟ wake up อะไร โอ้โหมุมเดิมๆเลยอย่างนี้ ซ่อมไฟซ่อมไฟ ตาตาตาแมวกองใบไม้นะ ตามเคยกองใบไม้ ตาตาตา ขอเป็นนาฬิกา นาฬิกานาฬิกา Not at all หลับตาหลับตานี่หว่า อืม ฟ้าผ่าพอดีเออมันจะมาเอาโอเคโอเค ไม่ให้กูเปิดกูไม่เปิด เออเออเออรู้แล้วมันเปลี่ยนบางอย่างจริงแหละมันเคาะ อู้ ไกลอยู่ไกลอยู่ มาไม่เปิดไม่เปิดกูไม่เปิดเว้ย โอเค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  ไม่ไม่ผมเปิดกูไม่เปิด โอเคโอเค มันได้ยังไงไม่มีนาฬิกา สักเรือน เชียร์ละไง ต้องยอมโดนละ นี่มันมีด่านอย่างนี้ด้วย ไม่น่าห้าวเด่นลึกเลย นอนจะจับเย็นนอน โอเคหลับตาหลับตาหลับตาไว้ เออนาฬิกาไม่ให้มา ไม่มาตั้งแต่กี้ เมื่ออยู่ตรงใกล้บันไดปลอดภัยสุดละ อุ้ยโอ้ สปอนใกล้มาเรื่อยๆทุกที โอเคเปรียบ เฮ้ยรายการรายการรายการ โอเค นี่อยู่ห้องนี้แหละ มากดขึ้นไปเลย โอเคโอเค ขึ้นไปขึ้นไปเราต้องขึ้นไปนะ ไม่ต้องมาได้กินหรอก ไม่ต้องมาได้กินกูหรอก มาอยู่ไหน เรามาเฮโย มันไปเดินแถวไหนเนี่ย มันไปเดินแถวไหน ขึ้นนะ ขึ้นนะ ลงดีกว่า อืมเป็น โอเค ใครโทรหา เอาไง เอาไง มันมาแล้ว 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 อีหลอบเดิมเลย อีหลอบเดิมเลย จะเช้าแล้ว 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 เออ หายแล้วที เอเอฟจริงอะไร เงียบโหไปอะไรแบบเงียบๆอ่ะ ถ้านาฬิกาทราย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ